แดมใช่ไหมได้แดมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นแดมกันนะผมใน game ฮอนนะฮะซึ่งก็มีคน request เข้ามานะครับผมก็ตัวนี้นะฮะก็เล่นไม่เป็นนะฮะอันนี้ต้องพูดเลยนะฮะเล่นโคตรกากนะฮะแบบว่าแบบเข้าขั้นแบบว่าติดลบนะฮะ หมาโอเคก็จะลองมาเล่นกันดูนะผมวันนี้เราเอาฮาอย่างเดียวฮะกากเกียนแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม นะครับจัดระดับนะครับผม พันเจ็ดร้อย up นะ up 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 เลยทีเดียวโอเคเราจะมาดูฮีโร่กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะแบบว่าติดตามกันอะไรประมาณนี้ชอบผลงานอะไรก็สามารถกด subscribe ได้นะครับผมโอเคก็เราจะมาดูฮีโร่กันนะทีมลุงก็จะมีอาร์เทอรี่นะครับผมคูคูลฟอนนะมีดีไฟเลอร์นะมีแฮมเมอร์สตอมนะแล้วก็จะมีไวโซ นะส่วนทีมเราก็จะมีดากอนิกนะมีเลวันนอร์นะครับแดมเปียวเอเมอร์วาเดนแล้วก็อมันรานะครับ แน่นอน
ศัตรูหายไป
โอ้มันดีนายใส่หน้าว่ะมันไม่ดีว่ะอ่านไหมแค่ร้านคีปก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหดูร่างด้วยนะเขาเรียกว่าร่างสถุนนะร่างอะไรก็ไม่รู้นะฮะได้มานานนานแล้วนะครับผมมันตัวอะไรก็ไม่รู้โคตรทุเรศเลยนะร่างธรรมดาจะเท่กว่าอีกนะเนี่ย แต่ชอบอ่ะมันเป็นสไตล์ you know you know เอ้าโอ้โหอุ้ยเอาเอาเป็นไรฮะยิงยิงกระตุกกระตักแล้วครับ อ้าวคลิปตัวแรกในชีวิตครับโอ้โหปรบมือให้หน่อย นะโอ้ผมว่าตายได้ง่ายๆเลยนะอาทรีอาทรีนะฮะแต่ว่ามีช้างอยู่ในป่าอันนี้เนี่ยของตายครับแน่นอนอาจจะออกมาแกงมาเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งอาทรีนี่พูดเลย skill นี่จุกรูนะฮะโคตรแรงนะครับผมแม่งดีนายแม่งดีนายด้วยโคตรเกลียดผมนี่โคตรเกลียดเลยนะน่าดูดิโอ้โหลาดคีปแบบว่าห่วยแตกมากอ่ะ you know นี่ใจตัวแล้ว อ่าโอเคเราจะออกรองเท้าอย่างแรกนะฮะแล้วก็จะออกบัตรชาลิสนะฮะไอ้รอได้ไหมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่
เอาไหม
skill เอาแรงๆกันก่อนดิ
อ่ารอก็ได้
จ้า ผมเปิดก็ได้ผมเปิดก็ได้ มันอัพอะไรนำวะอัพสองนำเหรอวะ ใช่ปะ โอเคมันก็อัพสลับกันหนึ่งนั่นแหละเออขอได้รองได้รองเท้าก่อน โอ้ยแม่งลาครีมงี้นี่ได้รองเท้านี่ก็ยี่สิบห้านาทีครับนะหลอกหลอกหลอกมั่วนะ creep creep ยิงแม่งสองตัวแล้วโอ้โหจะทำให้ creep เราดันนะครับซึ่งก็จะ gank กันได้ยากนิดนึงฮะแต่ว่า creep เรานี่ยิง
ลาไปคิวช้างกันลา
ผมโคตรแรงโคตรแรง เลนกลางฮะตายไปดีไฟเลอร์ได้ kill ไปนะฮะไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะ
Buildings, damn it!
เอออัพพุ่งนี่แหละเออมันเฟี้ยวไม่ต้องเอา creep ยิงเพื่อนกูไม่ต้องเอา creep ไม่ต้องเอา creep ดีนายไม่ได้ก็อุ้ยอุ้ยเฮียโล
มาเดมังกร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้มันมา gank เหรอวะโอ้ยโอ้ยเฮียจะตายอ่ะมันจะตายเอาอ่ะมึงไม่เข้าใจกูเลยอ่ะ โอ้ยมันแรงว่ะเฮีย แม่เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เดี๋ยวตายนะมึงรอก่อนดีกว่ามั้ง
ตายละ
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
โอเคนะฮะอ๋ออ้าว ไอ้นั่นอยู่บนนะฮะช้างเรากูเอ๋อดิครับกูเอ๋อไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าโอ้ยเฮียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ เย็ดแม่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 โอ้ยเกือบตายเพื่อน ชีวิตแย่ครับเมื่อกี้รู้สึกจะรีบเกินไปใช่ไหมช่วยบอกผมที เอาเฮ้ย มึงมึงไม่ไม่ไม่เพื่อนใจเย็นไม่ฮังกรีเพื่อนไม่หิวเพื่อนเดี๋ยวอัพสามมาสักหนึ่งแก้เขินนะฮะเกิดการแกล้งแก๊งละแก๊งว่าวนะฮะโอ้จะแก๊งเหล้าอีกแล้วนะฮะแม่งมั่วมั่วกูมั่ว
โอ้
เออมันลนมันลนเล่นตัวนี้ก็อย่างนี้แหละครับผมมันไม่ไม่ไม่ใช่แนวเลยอะฮีโร่โอ้ยหาวิ่งเข้าไปตีคีบก็โดนป้อมตีอ้าว อ้าวอ้าวชิบหายแล้วครับยังไงดีอ๋อ้
โอ
โดนโดนแต่มันไม่โดนอะไรนั่นนะฮะไม่ได้ดูแมปเลยกู เฮ้ยไวโซนี่เวลสี่นี่มันโอ้โหของงี้นี่มันน่าเซเลบึ้มบึ้มบึ้มมากเลยนะแต่ว่าเลวานอร์ไม่มีเลือดนะครับไม่มีอะไรเลยชีวิต อ่ารอรอรอโอ้โหอัตลีแม่งเวลหกนะครับของกินเลือดก็มีนะ อืมแต่ยังไม่กิน เฮ้ยคลิปดันแล้วครับ
แหลมมันยิงตายนะเว้ยมันไม่หกแล้ว
ไฮเวลหก กูอะไรมันจะยิงกันตีใส่กูเลยเนี่ยมานะแค่เนี้ยมึงยิงมึงยิงได้มึงยิงมาเลยนี่ผายกูยอมอยากจะยิงยิงมาเลยมานาแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะน่ะอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วบัตชาลิสเย่เย่ วันนี้เรามาเล่นแบบสายรั่วนะครับสายกากนะครับใครอยากดูฝีมือนี่ไปดูแนวอื่นนะไม่มีอย่างนี้ไม่มีความเก่งเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรอ่ะมึงเอาไหมล่ะ
เอามา
เฮ้ยทำไมมันยืนยิงกูงั้นอ่ะเฮ้ยมันมันต้องมันต้องมีปมว่ะนี่หลบได้หลบได้แต่โดนเจ็บ
เข้าไปงั้นก็ตายดีวะ
ใครตายมึงมึงพูดผิดแล้ว มึงจับกูน้อยไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าอาจจะตายได้นี่ไม่มีใครรู้
มีตะคริวเหรอ
มันจ้ออะไรกันเนี่ยฮะ เวลสี่เนี่ยเอาอะไรมากเนี่ยฮะเลือดเลือดเท่าไหร่ห้าร้อย skill จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้โห damage กูยังไม่ถึงสองร้อยเลยอ้าวชิบหายดิ นี่นี่กูทอนด้วยอ่ะเวล่ะเฮียกูหมั่นไส้เงามามึงวิ่งเข้าป้อมกูดิมึงกล้าปะล่ะ เออกล้ามากูกล้าให้เขาจะ โอ้ยมาดิอันนี้ up อะไรวะมันมัน up หนึ่งมันจะ up สองนำครับอุ้ยหมีหมีอุ้ยวิ่งฆ่าวิ่งฆ่าหมีนะครับได้ตังค์เยอะนะฮะมาป้อมล่างอย่างนี้แหละครับเราต้องยอมให้เขากดนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับชีวิตนะครับผมเออ deny ได้ deny ไปเลยนะฮะ อ๋อโอเคเราคลิปเข้าบ้านอย่างเดียวนะอ๋อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะอ๋อ เฮ้ยทำไมโอ้โหคลิปกูไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยโอ้โห มาได้คลิปเก้าตัวในชีวิต เฮ้ยสวัสดีเพื่อน แดกเลือดหมีหน่อยเออ <laughs> แดกเลือดหมีหน่อย เอ้ยโอ้โอ้ตังอ่ะโอ้ตังเยอะนะนะหมีอ่ะเฮ้ยมันมันได้อยู่นะมันได้ป่าวะ
บวกเลยบวกเลย
เฮ้ยบวกเลยเหรอ่ะบวกเลยก็บวกเลยก็เอาเลยดิ มึงเอาปะล่ะ มึงเอาไหมเอาไหม เอาไหม นี่ไงถอนด้วยไอ้ห่าลากูดอกทองช้างเย็ด นี่นี่ ทุเลศโอ้โหโค้ดมาเชอร์ด้วยนะฮะสำหรับเอมเลอร์วาเดนนะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะช่วงนี้ก็ปล่อยเขาล้านอะไรกันไปครับผมเราไม่อะไรนะครับเพราะว่า มัน ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นฮีโร่ ganker นะครับมันไม่ใช่แบบฮีโร่ฟาร์มอะไรแนวนั้นนะครับอดบัตรชาลิตมามันจะฆ่าได้บอกว่า
กลางขึ้นบนนะ
ไม่ ไม่น่านะฮะไม่น่าได้เพราะเพื่อตายด้วยนะฮะมี ulti เนี่ย เออมันอาจจะตายกูเนี่ยอาจจะตายนะฮะ ยกเว้นจะ step จริงๆแต่ step กูไม่มีครับไม่ต้อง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 เดาไม่ต้องลุ้นเลยฮะกูไปดีกว่านะครับอยู่งี้เสียเวลานะครับเอาละเล่นบนว่าไง
โอ้โหสองตัวเฮ้ยเฮ้ย หลัง
Hammer Storm นะอาจจะตายก็เป็นได้ นี่แดกทีนึงก็จากไป ว้าบเอาแล้วบวกกันนวลเนียมากนะเอายังไงดี
แดมมาแดม
เอาดิ
อามาลามาแล้วมาแล้ว
วิ่งหนีทำไมเรา
แดมไปไหนเนี่ยขึ้นไปไม่ทันหรอก
ยังไง ผีมีผีผีผียังไงผีรอดไหมผีรอดอ้าวเข้าสู่แต่โดนใบโอ้ผมว่าถ้า
มันหัวแตกกับมึงเลย
skill โดนไม่โดนจบ
อ๋อเลย
จบเลย อ่าน้องช้างครับช้างน้อย ใครจะส่งช้างกลับบ้านนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแล้วเรามาแล้วลิกมาแล้วโอ้แต่แม่งมากันเยอะอ้าวโดนตันครับจบชีวิต
มาไงวะ
มาไม่มาไงล่ะครับมันวิ่งมาครับแหมไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไปเพื่อน เอาไงวะน่าเลนเลนไม่น่าจะบวกได้แล้วไม่น่าจะไหวแล้วเอาแล้ววาเดนกูบอกว่าวิ่งมานี่ไม่ได้เกรงกลัวฟ้าดินเลยนะครับมาตอนนี้หวัดดีเพื่อนโอ้หวัดดี เอาทำไมยิงทำไมเอ้าเป็นไรเมื่อกี้แปลงร่างทำไม เป็นอะไรเพื่อนโอ้ตีทำไมเนี่ยยังไงต่อ อ๋อไม่มีต่อแล้วเหรอโอ้มันต้องมีแผ่นหนึ่งแผ่นสองนี่กูโดนตันว่ะ มึงเอาไหมมึงเอาไหมกูแดกมากเลยเนี่ยอร่อยอร่อยกินไก่อุ้ยกินหมี กินหมี <laughs> โอเค เอ้ยกูลืมว่ะไอตัวนี้มันต้องออก Steam Boots ไหมเหรอ
Not today, dirtbag.
อ้าว เจ็ดแปดเจ็ดแปด เจ็ดแปดตัวนี้มันออก Steam Boots ไอ้ลิกเอ้ยลิกออก Ghost Marcher ทำไมเออใช่ step ลิกอะลิกมันต้อง Steam Boots ใช่แล้วลิกออกทำไม Ghost Marcher เนี่ยฮะแต่ก็ดีอะออกไปเถอะไม่เป็นไรนี่ เจอเจอ
ปล่อยล่างเกิดใช่ไหมเนี่ยจะได้ไม่ต้องไป
อุ้ย อือ อืมไปแล้วมามาชิ้นแรกนะครับจะออกเป็น Lightbane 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 นะครับดาบแสงนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อแล้วครับไม่ต้องมาช่วยบนด่วนๆแล้วตอนนี้ยังไงดีวิ่งไม่ทันไม่ต้องวิ่งไปแล้วครับไปทิ้งซื้อของเลยนะฮะอ๋อยังยัง มาเราซื้อของไม่ต้อง warp แล้วฮะจังหวะนี้นี่แลกเลือดโชว์ด้วยในบ่อนี่แหละมา เอาละยังไงดิโอ้โหอืมเจ็บเจ็บครับเจ็บโอ้โห ulti สู้ครับมันคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่อามาลาสองวิเท่านั้นโอ้ มันมันมันอดแดกเลยครับถ้าอ๋อแต่ว่า Defiler ไม่มี skill อ้าวแต่ว่าแหลงถึงครับตายนะครับ
เฮ้ยแม่งโคตรแรงเลย
มันไม่ใช่โคตรแรงครับมึงโง่ครับเมื่อกี้ถ้า skill สวนไปนี่ก็ได้แน่นอนนะแต่ว่าอ๋อนี่มันโอ้ยจะตกใจเลยเอ้า
เฮ้ย
มันมีตัวจริง เล็ก เฮ้ยเล็กโอ้โหแต่แม่ง skill มันแรงจริงๆว่ะ skill มันแรงจริงๆว่ะเออแหมเมื่อกี้ตกใจนะครับ ตกใจจริงๆอ้าวเลือดเต็มเฉยเลย อ๋อไอ้นั่นไง เดี๋ยวแดกเลือดก่อน นะแปะ ตีเบาเหลือเกินนี่ตีหรือนี่ตีหรืออะไร ตียิงดิยิง แปะโอเคยอดเยี่ยมเตรียมดอง ไปกูฆ่ามันได้ป่าวะเลือดเก้าร้อยเนี่ย สองร้อยสี่ร้อยไม่น่าได้นะครับอย่าดีกว่า เผลอตายเองนะครับมันไม่ใช่เลือดเก้าร้อยมันเลือดเจ็ดร้อยครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆเจ็ดร้อยกว่านะไม่น่า
ตายเนี่ยกู
ไม่น่าจะฆ่าได้ครับแต่ว่า
แม่งขยันมา
skill มันบวก damage แล้วนะฮะ แต่อยู่ที่จะจะใจจะไม่ใจแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นฮีโร่แบบไม่ค่อยใจเท่าไหร่เนี่ยครับ แบบว่าป๊อตเรียกว่าป๊อตดีกว่าไม่ต้องอย่าเรียกว่าไม่ใจ
โอ้ยหมี
ไปแล้วเว้ยหมี หมี เอาแล้วครับช้างมาด้วยตันคีปคีปถลายไม่นะฮะไม่เอา นะครับอ๋อมาต้องล่อแล้วแบบนี้เก้าร้อยนะคุณจะฆ่ามันตายไหมต้องถามอย่างนี้แต่ว่าไอ้ควายโซเนี่ย มันต้องล่อแล้วฮะ มึงเนี่ยแหละครับมึงเนี่ยแหละไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดิ้นนะฮะแหมโอ้โห skill โดนนะเต็มเต็มฮะผมอ้าวโหมันมี รองเท้าวาร์ปก็ล้าเต็มเต็มสิครับแบบนี้เอายังไงดีครับ เอาสิครับโอ้โหแฮตทริกครับเบาๆไปนะฮะโอ้โห
ไอ้แย่แด
step ในการล้านนี่พูดเลยตัวนี้นะครับ Life Band นะครับหนึ่ง อี เอ ซื้อวาร์ปสองอันด้วยนะครับเลขดีนะฮะเลขสวยนะครับผมมาเราจะมาดันรองกันนะฮะ ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้แม่งฟุกจริงว่ะเกิดมาเล่นแดมไม่เคยแฮตทริกนะครับอุ้ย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 หัวจอเอาตาย <laughs> แต่ไม่เกิดนะไม่เป็นไรครับก็ต้องล่อสิครับแบบนี้มันไม่ล่อไม่ได้แหละครับโอ้โหมีเฮดด้วยนะฮะกูไม่ได้คิวแน่นอนอ่าแต่วิ่งกลับมาอย่างงี้แน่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 อ้าว
อ๋อ
serial killer เฉยเลยกูอดแดกเลย
โอ้ความเลือดเต็ม
ป้อมเลือดเต็มทำไมมึงอ้าวช้างน้อยช้างน้อยมาทำไม forward เพื่ออะไรแต่ว่าตอนนี้
ตาย
ยังไงดีแต่ว่าขอไลท์แบนก่อนได้ไหมได้ครับได้มันได้อยู่แล้วแหละ
ตายก็
เออช้างตันว่าเว้ย
แดมเอาดิ
เอ้ย งับเด็กงับเด็กมันต้องรอจังหวะมึงเข้าใจว่าเออนี่โอ้โอ้โอ้มึงอะฮะ
เสียเปิดอันตีแล้ววิ่งหนีช้าง
แทงป้อมเนี่ยมึงเคยได้ยินว่าลิกแทงป้อมอะฮะอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูรอล้าตอนนี้ไม่สนใจไม่ไม่สนใจไม่จะไม่สนใจเมื่อกี้เมื่อกี้ตีฮะ
ไม่ให้กูเลย
เมื่อกี้ตีไม่ได้ skill skill ไม่ทันนะอ๋อ โอเคมันต้องอย่างนี้เล็กเข้าใจว่าอ้าวเชียป้อมตีเว้ยเฮ้ยยังไงยังไง ตีป้อมดิตีตีบ้านมันบ้านมันเนี่ยตีบ้านมันคนจริงต้องล้านป้อมนะโอ้โหล้านไม่ทันนะโอ้โหเป็นฝันร้ายของผมเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเลนกลางว่าไงครับดันไม่แตกนะครับระวังนะครับมาไฟแบนต่อเลยฮะแบบนี้ไอเทมประจำตัวประจำตัวมาแล้วยังไงเลนกลางอ้าวช่ำวาเด่นเราช่ำครับทำช่ำนะฮะ เอาแล้วยังไงดีเนี่ยโอ้วาเดนบอกว่า แล้วมึงของไม่ส่งให้กูเหรอครับมา ของนี่ไม่ได้ใจเลยไม่เร็วใจเลยเนาะ นี่ตีไป ลาดคลิปลาดคลิปโอ้โหตีเร็วมึงเยอะเพื่อน ไม่ไงแลกเลือดนะครับ เฮ้ยตอนนี้แม่งเหมือนจะเฟี้ยวเว้ยเฮ้ยโอ้ร้อยวันพันปีนะครับจับตาแรกปุ๊บเป็นงี้เลยโหดวงดีจัดนะครับนะสกอร์นะครับสิบสองนาทีผ่านนะครับผมหกต่อสิบสามนะครับต้องล่ออาไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแดกนะครับผมอ้าวยังไงอ้าวโอ้โห double เพื่อน มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์มึงไม่เข้าใจเลยกูรักเพื่อนรู้เปล่าหืมหืมต้องเดี๋ยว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 มีเรื่อง อืมคนติดกลาดป้อมรู้จักไหมเออ item ชิ้นต่อไปว่าไงดีกูจะออกอะไรดีวะเนี่ย นี่เลยแล้วกันนะครับ พาคูมินบ็อกนะครับหรือว่า Assassin Shroud นั่นเองครับโอ้ไวโซแม่ง สายเอลเดอร์นะครับมาเดี๋ยวกูดักเลยครับดักแน่นอนแบบนี้ ไม่แน่ใจว่า
หน้าดิ
ถ้ามันฉลาดนะมันจะ warp กลับนะแต่ถ้าไม่ warp นี่ก็ เจอกันในบ่อนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดักแบบไกลๆหน่อยดิเผื่อเจอ อ้าว เอา warp ไปแล้วครับโอ
ช้าไป้เฮีย
แถม creep ด้วย creep ขอบใจวายโชเพื่อนรักเพื่อนรัก แน่นอนแล้วของกูอยู่ไหนอ่ะ ของกูอยู่บ้านนะครับแหมไม่มีใครสนใจไม่มีคนสนใจจะดีอะไรกูเลยนะ อ๋อแล้วไงดีตอนนี้ เฮ้ยมาต้องล่อแล้วตอนนี้มีของมีเวลต้องจุกรู ต้องจิกกี้บริกู้หน่อยนะแบบนี้ ใครเอ่ยไอ้นี่เหรอเรือพันสองอ่ะอุ้ยเหี้ยเหี้ยตกใจดิมึง อ้าวล่อเลยครับล่อดิครับกูโดนดิครับ
ไม่มีสตันว่ะไอ้เฮีย
ไม่มี stun ก็ไม่ต้อง stun สิครับแล้วมึงเข้าไปทำไมครับน่ะ ฮะเดี๋ยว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 รอรอจังหวะรอจังหวะต้องลิกต้องรอจังหวะแป๊บนึงนก
ถอยก็ได้เอ้ยถอยได้อะ
บอกดิกลัวอะไร
ให้มันเปิดอันตีฟรี
ของไม่มีครับคือต้องรอของระยะหนึ่งครับแดมเปียถึงจะสดจะแบบว่ายืนตีได้ครับ
แดมเปิดดิ
แดมแดมเปิดอะไรแล้วมันตีอยู่เนี่ยตายหมด
อ่า
แล้วของกูไม่มาถึงสักทีอ่ะโอ้โห เจ็ดแม่กูซื้อของตั้งนานแล้วไอ้พวกเป็ดแหม แหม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  เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนขอกลับบ้านก่อนนี่เลยนี่เลยไอเทมพระเอก
วนเหรอ
มึงมึงดันกวนตีนจังวะอะกู warp ลงเลยเนี่ยมึงมึงมีปัญหาปะล่ะเดี๋ยวมึงตายนะมึงนะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันโกดอ่ะ โอ้มันระเบิด วู้
เอ้ยไป
โอ้โหเด็กเปรตมากปิดตำนานแน่นอนกู
อะไรอ่ะ
กูยอมเฮ้ยโอ้โหแม่งกัดเลือดไม่ทันนะครับโอ้โหต้องปิดตำนาน warp มาโคตรโง่เลยกู เอาแล้วฮะแต่ว่าแฮมเมอร์ไม่น่าจะรอดนะเป็นศพแน่นอนนะเมื่อกี้ประมาทไปนิดนึงโอ้โห เขามาเต็มครับทีมนู้นทีมนี้ครับโอ้โห เสียสาม
โดนปิดตำนานไปสองอ่ะ
เสียสามนะฮะใครเข้ามาเนี่ยไม่รู้นะครับโอเคยิงดิเอาว่ายิงไม่เข้าด้วยเอาสิยังจะหน้าด้านสู้นะครับอืมว้าไม่ได้ด้วยตอนนี้แต่ว่าได้ไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อมรารอดไหมรอดไหมสิบวิอ้าวช้างตันอะไรครับแหมดินไม่ล้วนนะฮะตันไปหน่อยเอาละฮะยังไงโอ้หิวแบบนี้ไม่ดีนะร้านนี้สิบอกว่ามีครับผมน่าจะทันอยู่ฮะไม่มีวาครับกูวิ่งสดครับสายสดงดผ่อนนะมาแล้วตอนนี้ยังไงดีต้องล่อโหลามยังจะสู้อีกนะครับเลือดอย่างนี้อย่าเรียกว่ามีเลือดดีกว่านะครับเนี่ยเอายังไงมึงมึงมานี่ดิมึงมานี่มึงมานี่ มึงโอเคได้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 มามึงมานี่ไอ้ผีผีมึงมานี่ไม่ต้องไม่ต้องมาบงมาใบ้กูถอนไว้แล้วมึงตายแน่ๆเดี๋ยวรอหมาโดน
สวย
มึงอะไรไม่ต้องมามุมมุมมืดไม่ชอบไม่ชอบ you know อ้าวโดนสิครับแบบนี้โดนโดนโดนอ้าวไอ้เหี้ย skill ว่าวเว้ยเอา
โอ้แดมแดมดีๆดิ
นี่ไงมันยังได้อยู่อ้าวโดนโดนตันนะครับอ๋อโอเคโหถ้า skill ulti เนี่ยถ้าโดนใส่ฮีโร่นะครับจะสามารถอ่ามันจะชาร์จเต็มทันทีนะครับผมเราไม่ต้องไปไล่เก็บอะไรจาก creep จากควบจาก creep อะไรแล้วนะฮะโอเคใกล้ได้พระคุมล่องหนแล้วเราจะมาตีบ้านกันนะโอ้แน่นอนแล้วแบบนี้เป็นการเคาน์เตอร์กลับที่สวยงามมากเลยอืมมันต้องอย่างนี้ดิ มึงยังกล้าตันกูอีกเหรอเดี๋ยวมึง
ดันยาวเลยบาแหลกเลย
เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายดันยาวก็ดันยาวก็จิบหายเลยครับดันป้อมนี้เผื่อยังไม่
มึง ตาย
ถูกซะด้วย
ได้เลยเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายครับเดี๋ยวมึงตายอ้าวโอ้โหโดนฮะเลวานอร์บอกว่า
หนีมาเลยยายมันเข้าถึงตัว
เราแม่ง จะได้แบบวะไม่น่านะครับ รอ artillery skill ดีกว่า มันจะสู้มันจะ
ตันละบวกบวก
มันจะมันจะสู้เหรอวะ เฮ้ยโอ้โห ulti ดิ ulti ulti ใบไอเวนอีกอืม มันโดนใบอ่ะเมื่อกี้นี่แบบโอ้เกือบสวยเกือบเท่เกือบเฟี้ยวโดนแน่นอนเอานี่กลับบ้านสิครับทิ้งเพื่อนแน่นอนอ้าววัดเด้น่าจะรอดนะครับผม อ๋อโอเคยังได้อยู่ครับได้บินบล็อกเรียบร้อย
ลาบถึงจะบุกบิน
<laughs> ลาบอกว่าวิ่งดีๆอ้าวนกจิกตายครับแหมเป็นการตายที่
หมีมันไม่ค่อยพิวนะเว้ย
ควรจะอ้าวตันเบาด้วย <laughs> โคตรเหม็น โอ้เดี๋ยวมึงโดนจนตายนะฮะเอาแล้วยังไงดีไม่โดนหรอกครับแหมมึงตันมึงอย่างนี้ถ้ามึงตันโดนก็นะไกลไปละไกลไปละไม่ดีเอาโดนล่อแล้วครับแบบนี้อามาลาบอกว่าโอ้ <laughs> ระเบิดที่หายนะ
ป้อมกลางเฮ้ยจะแตกแล้วนะวะ
เบนเมลพอดี มึงมึงสั่งเขามึงก็ไปยิงเองดีโอ
ไหวแล้วคนเดียว
มึงนี่มึงสีชมพูนะเว้ย เอ็ม เอ็มอาร์
มาให้ดีนะ
เยอะสุดทำไมมึงคิว
กลับเลยงั้นนะ
ทำไมแบบมึงแบบมึง chicken น่ะดู you know chicken น่ะ chicken good good อ่ะเข้าใจป่ะเออแบบไก่อะไรอย่างงี้ไงโอ้เนี่ยมึงดูของมันดิมันจะออกมันจะออก Blade Mail เลย โอ้โห
แดมน่ะมันเกิดแล้วมึง
มึงมึงเงียบปากไปสัตว์แหมเวลสิบแปดเวลเยอะกูหน่อยอย่ามันทำเป็นพูดมากนะเข้าใจไหม เออเดี๋ยวกูมานี่ฟาร์ม creep ใหญ่หน่อยนะไอ้ตายสองตัวนี้เพราะประมาทล้วนๆเลยนะฮะ มาอาจจะอิ่ม ไม่มีหรอกผู้เล่นนะครับแดมนี่เป็นฮีโร่ที่ใครเล่นเป็นแล้วอิ่มโคตรง่ายนะครับ แต่ว่ากูเล่นไม่เป็นแล้วมันติดแค่นี้แหละนะ มึงว่าไงอ่ะเอาไหมล่ะเอาแล้วไม่ช่วยกูยิงเลยโอ้เจ็ดเป็ดมากเลยฮะโคตรจังไรเลยฮะโอ้โห ด้านเนี่ยตายเร็วนอนนี่มันออกของชนิดที่ว่าออกแต่กระดูกครับ ออกแบบว่าไม่มีเนื้อเลยนะแบบว่าเข้าเนื้อออกวิ่งอย่างนั้นนะฮะ รู้สึกแต่ไม่รู้ว่ามันมีของกันตัวอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ขอออกเป็นดอนมิเกอร์ก่อนนะครับผมเพราะว่าดาบสามสีนั่นเองนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะชอบนะแค่นั้นจริงๆนะผมแล้วทำไมกูไม่ ulti แดกเลยวะเออชาร์จมันจะได้ขึ้นเนี่ยเออลิกแม่งโง่ชิบหายเลย โอเคเราจะมาฟาร์มกลางนะครับอืมแต่มันนานๆทีฟาร์มนะ mana เยอะ mana รวยอะไรงี้ไง
โอ้มึงถึงขั้นก็ออกก็สะ
เออ งึบอืมงึบงึบไงงึบงึบรอได้ดอนมิเกอร์เลือดจะได้เยอะเลือดจะได้เยอะตีจะได้แรงตีจะได้หนืด
เหี้ยช้างออกบิง
ไม่สนมึงอะไรกันเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่รอดละ
อะไรวะน่ะ ที่ผายโคตรโง่โง่ยังควาย
ช้างออกบิงไอ้เหี้ยเหี้ย
ไม่สนนะครับตอนนี้มึงตายหมดนะครับตายหมดนะฮะไปอย่างนั้นไปทำไมวะน่ะ
ตายวะเด่น
กูว่ากูโง่แล้วนะกูยังไม่ไปเลยมึงไม่จุกลู่เลยอะ เออแต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนแต่กูจะตีป้อมกลางนี่นะใกล้แตกมึงอะมึงมึงบ้าปะเนี่ย ใกล้แตกนี่ครึ่งหลอดนะครับอืมแต่ก็มันก็เกือบครึ่งหลอดแหละแต่มันก็ไม่ครึ่งหลอดแหละไม่เป็นไรโอเคกูผิด โอเคนะ เออวิคีบบนเยอะว่ะคีบคีบประมาณสักสองกองครับน่าจะได้แล้วสำหรับดอนมิงเกอร์นะครับน่าจะออกกันได้แล้วนะเดี๋ยวจะแพ้นะครับ วายโซนี่พูดเลยท่านเลดนี่โคตรโหดนะฮะ มันมีการปรับมาใหม่ซึ่งมันค่อนข้างจะขี้โกงนะถึงจะโดนปรับ ปรับลงบ้างก็ตามนะก็ยังโกงนะโกงแบบโกงสัตว์อะฮะเออใช่เพราะมันเป็นสัตว์มันเป็นหมีเข้าใจป่ะเออ เล่นมุกอะไรนี่ปรึกษาคนดูบ้างอะไรประมาณนั้นโอเคมาแล้วนะดอนมิงเกอร์เฮ้ยรีบออเหยเดี๋ยวแพ้ว่ะ มึงดู carry สินะโหอะไรนะกูต้องเล่น carry เลยเนี่ย หายเลนบนนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เอ็ม เอ็ม อาร์ เท่าไหร่เนี่ยขอดูหน่อยดิสีชมพูเนี่ยนี่ขอ
กูนี่ไงแครี่
ขอประขอประจานหน่อยดิเนี่ยไหนไหนโอ้โหนี่พันเจ็ดสี่สิบนะครับโอ้โหนี่พันเจ็ดนะเนี่ยโอ้โหไปจ้างเขาปั๊มมาเท่าไหร่ครับเนี่ยแหม ทิพาย แหมก็ทำเป็นด่าเขาไปงั้นแล้วเอาละฮะโอ้ทางตันนะดีไฟเลอร์บอกว่าโอ้ใบฮะโอ้ ถ้าตันได้แต่มันตันไม่ได้นะครับโอ้กูอยู่ไหนแล้วเพื่อนเพื่อนดูกูหน่อยที่ ใจเย็นเย็นใจเย็น โอ้ช้างเลือดเยอะจังเลยแย่แย่
กลางแล้วดันกลาง
ช้างบิงว่ะเฮ้ย ล่อแม่งดิสัตว์ล่อแม่งไม่ทันละ ไม่ต้องอ้าวล่อมันดิ ล่อมัน โอ้ย มันตันกู เพื่อนเพื่อน อืมอึชอึชตีตีอย่างเดียวก็เจ็บครับอือหือแน่นอน
แต่มึงเห็นมึงโดนแน่
มึงมานี่มึงมานี่อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยไม่มาดิเฮ้ย โอ้โหไม่ทันน่ะมันตันอะไรของมันวะ
โอ้ยเฮีย
เกมนี้น่าต้องกูต้องออกดูโตแล้วแม่งไม่งั้นนี่ชีวิตแย่ครับโอ้โหลาโคตรโหดนะครับเกมนี้คิวไปกี่ตัวนะครับลากูยี่สิบแล้วมั้งเอาเจ็ดตัวเอา
โอ้โหแดมนี่ก็เถื่อนจัด
กูดูคิวแบบว่าสิบห้าตัวอัพเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันเกิดอ่ะมันมันก็ตายกูเกิดอ่ะไม่ตายหรอก
คือแบบ โอ้ออก carry ด้วยนะครับ carry นี่นี่ carry เดี๋ยวนี้กูกลายเป็นตัวแท้งไปแล้วครับโดยปริยายนะครับผมบัลแลกนะฮะจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับผมแต่ว่า
เออ
อาจจะได้ป้อมนะครับน่าจะได้โอ้โหไทเมอร์ stun มาหนึ่งดอกครับไม่โดนนะฮะแต่เอามันโดนแหละแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีวะเออวาเดนบอกว่ากูเฟี้ยวไม่กลัวกูตีป้อมจ้า
ตายแล้วกู
แดมไปกลับเลยก็ได้
ก็ชิ้นต่อไปที่จะออกก็น่าจะเป็นนูสโตนแล้วฮะ <coughs> ชีวิตจะได้อยู่ง่ายนิดนึงครับผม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  อืมแล้วกูก็ต้องมาเก็บนั่งเก็บชาร์จ ulti กูไหมก็ดีเออใช่เฟี้ยวจริงเลย รอออกพันเจ็ดทีเดียวเลยดีกว่า พันเจ็ดก็คือไอ้อันนี้ครับไอ้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหรือออกสองพันหนึ่ง
ต้องวัดที่แครี่แล้วกูว่า
เอาเอาพันเจ็ดดีกว่าพันเจ็ดเพราะว่ามันจะได้รีเลือดรีมานานเร็วขึ้นด้วยนะครับระบบพลังโจมตีมาอีกสิบนะโอ้โหเหมือนจะเยอะแต่มันก็เยอะแหละเยอะนิดนึง เออเอ้ย
เอาของมันไหม
เอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
ให้แดมเก็บอ่ะ
เออให้แดมเก็บนี่แหละมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ใครใครเก็บ
รักกูรักกู ซื้อมา บัตรชนิดขายทิ้งมานั่นเอาอีกแล้วโอ้ เจ็ดโด
ให้ลาก็ดี
ลาสามลาสามสีให้โอ้ให้กูเก็บเฮ้ยเฮียกูอยู่ด้วยแป๊บเดียวเอง
<laughs>
สงสาร
เฮ้ยให้กูให้เก็บ
สงสาร กูคุยเลยสัตว์เอ้ยกูยืนได้แป๊บเดียวให้กูหน่อยสงสารกูหน่อย ดูดูดู
สงสารกูหน่อย
ดูลาแม่งสามสียัดแม่ สายเถื่อนเฮีย
เหี้ยกูโหตัวว่ะ
สายเถื่อนสายเถื่อน
สายเถื่อนฮะลาสามสี
มันมาบนแล้ว
นานๆทีเจอนะฮะแหมบางทีไม่ไม่พาลุงก็
เห็นอยู่
อ๋อ
พาลิงนะครับสายนี้
แดมเก็บนะแดม เก็บของนะ
จริงๆอ่าแต่ว่า
เอ้ยมึงวางแถบ
โอ้โหผีผี
โอ้โหมัน
อะมันไม่
ผีผี
มาขนาดนี้ก็ต้องรอดแล้วล่ะตัวจริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตัวปลอม
มันแจกหรือเปล่า
เฮ้ยดันเลยดัน
ผม
เฮ้ย
ป้อมกลางเลยห้าสี่เลย
มันด่ากันหรือเปล่าวะ
ดันอะไรแล้วมึงก็คลองไปเลยโอ้โห
มันด่ากันไหม
เนี่ยตีไปดิตีไปนี่นี่แดกได้ไหมแดกได้โอเคเอาดิเออเอาได้หมดเอาว่าไงโอ้โห
เออมึงเป่าคลิปเขา
เลือดนี่เป็นน้ำนี่ตีดิตีไปดิตีไปดิตีไปตีไปตีไปอื้อหือตีไม่เข้า
โหถ้าแจกขนาดนี้แล้วก็ จะรออะไรแล้วครับ
ตี ตีเอา skill ไม่ได้วะอืมเลือดมันลดบอกว่าตอนใช้ skill เนี่ยไม่แน่ใจนะครับไม่ไม่ไม่มั่นใจแต่ว่ากูตีไม่เข้าเลยเนี่ยดูเลือดของเนี่ยดูให้ชัดดิโอ้ลดทีละน้อยทีละน้อยนะฮะ เออแต่ก็อย่างน้อยแดมมันมีตีดูดเลือดครับ
เออยิงตัดต่อยิงยิงยิง
ชีวิตยังดีอยู่อืมตีไปดิตีไปดิตีไปดิอืม มึงเมื่อไหร่จะตายวะเพื่อน แดกเลือดได้ไหมอ้าวทำไมเมื่อกี้อ้าวทำไมแดกไม่ได้อ่ะ อ้าว โอ้โห อ่าบวกกันแล้วครับไม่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 ปรึกษากูเลยนะ ของอยู่ไหนวะโอเคมา มามา
กูอีกแล้วเหรอ
จัดจัดอ่ามึงตายกันเยอะด้วยแล้วมึงก็อ้าว ซีซีนะกูคงไม่ถึงป้อมมันมันก็คอนแล้วนะหรือเปล่ายังไงดีวายโซไม่รอดนะครับแหมซีซีเลยแบบนี้ แย่นะครับเอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ยปั๊มตัวหนูด้วยไอ้ลบ
มานี่มานี่โอ้บลิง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 โหด
ได้ แดม
แทงดิแทงดิมีของแทงเลย
คอนแล้วอะอะไรวะ โอ้ไม่หนุกอะไม่หนุกไม่หนุกเฮ้ยมันสู้อะใจสู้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 นี่เอาเอา
ไปเดี๋ยวกูยืนดู เฮ้ยมึงก็ไปช่วยวอร์เดนดิแดมมีคองอ่ะ
มึงก็รู้ว่ามึงตายได้นะเว้ยแล้วมึงยังจะทำตัวกวนตีนอีกเฮ้ยที่มันสู้อะที่มันเอาอะเฮ้ยเฮ้ยเอาก็ต้องเอาดิเออ ไม่เอาไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่จะตรงสแต็กคีปแม่งไร้สัตว์ไม่ได้เฮ้ยมันมันหวาดวะเฮียมันหวาดมันหวาดกูรู้อ้าวชิบหายสิครับแบบนี้กูมีคองนะเพื่อนทำอะไรเกรงใจกูหน่อยดิเออเอาดิมึงจะทำไมมึงมีตันเหรอฮะมีตันเหรอ
ในตัวนะ
เออมันไม่มี ไปแล้วกูอะไปแล้วจะได้นูโตแล้วฮะถ้าได้นูโตนี่ชีวิตเปลี่ยนนะ อันติอัตลงอัตลี่นี่จะหวังเลยนะฮะผมแล้วก็ พี เค บี เค บี ต่อ พี เค บี พี เค บี ของกันตัวนี่ขอให้ครบเลยตอนนี้ทั้งวินบอล บี เค บี นูโตเลยฮะ เอายังไงโดนตัวปลอมนะฮะโอเค ผ่านไปยี่สิบห้านาทีครับสกอร์ก็ไม่ขาดมากนะครับผมทีมเขาตามมาได้อย่างค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับโดยไวโซผู้โหดของเราดีไฟเลอร์ก็สกิลซับข้างหลังแรงฮะแรงถ้าข้ามไม่ได้เนี่ย เอออีกตัวเดียวเนี่ยได้แน่นอนนูสโตนมา จัดไป นกอยู่ไหนมาละมา
เดี๋ยวเก็บตังค์ออกดาบทองดีกว่า
ดาบทองตลกปะเนี่ย แม่ แม
เรื่อดาบไปตีหัวมันทีละตัวเลย
โอ้โหดาบตีหัวทีละตัวแต่ถ้ามึงตายเนี่ยมันจะเอามาตีหัวกูทุกคนเลยนะฮะ ปออเข้าปะ จะตบหัวกะโหลกมันเนี่ยเอ๋ดิดูดิอ้าว
แพ้แกกู
ไปตายแล้ว
หวานหวานมันหวานไว้ระวังด้วย
โดนอะไรเอ่ย มันหวานไว้เหรอครับเอายังไงนะครับวาเดน
มันยิงแรงเนี่ย
แยกล่างโอ้โห กด บี เค บี ครับแยกล่างเอาละครับแบบนี้ต้องมีบวกบวกครั้งใหญ่เลยเดี๋ยวขอล้วงหน่อยดิขอล้วงไอ้ตัวน่ารักน่ารักเนี่ยโอ้แม่เจ้า
แต่แล้วมันก็บอกแล้วมันก็ตายกันหมด
เราเด้นหันมาทางนี้ดิ
ด้วยฮะยังไงดิ ยังไงกูมาแล้วเพื่อนโอ้โหโดนเต็มเต็มฮะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวช่วยเพื่อนนี่เออคนเดียวเลยนะ
มึงมามึงมาดิมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
แต่มันไม่โดดอ่ะมึงดูเด็
มึงดูนี่กูโดนใบเนี่ย
ถ้ามันได้แต่ยืนตี ตาย
โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งตายยากไว้เหี้ยนี่
เออ มึงมาดิมึงมา
มึงอะไรจะตายวะ
โอ้โหกูมีของในสัตว์มึงลืมเหรอ
มึงทักปุ๊บตายเลย
มึงมามึงมา มึงมามึงมาไอสัตว์
แต่มันยังโดดอีกนะคิดดู
มึงคุยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคอน
เออบอกมันดิเดี๋ยวค่อยคอน
ตบป้อมดิเฮ้ยไปไหนกันนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้อิม
มา
มึงเอาป้อมนี้ก่อนดิเนี่ย
เฮ้ยกูสงสารมันเนี่ยกูไม่อยากให้คอนว่ะ
กูไม่อยากให้คอนเฮียกำลังมัน
คิดว่าจะรู้สึก
เฮียแม่งยังก็กินไก่เลย
แม่ อย่างเฟี้ยวเฟี้ยวตีป้อมแทงป้อมแทงป้อมแทงป้อมโอ้โหมาแรงมาแรงแดมเปียนานๆทีเล่น
เออตอนนี้กูกูขอ
แต่นี่เจออย่างนี้นะครับถึงจะชนะเอ้ยถึงถึงเขาเรียกอะไรแบบว่าฟุกอ่ะเออ
อีเฮีย อยู่กับมึงนะมึงไม่ไปเดินไปตกเลย
ไม่ได้โหดหรอก อ้าวยังไงตายนะฮะ
อีเฮีย
มาแหลกแล้วจบแค่นี้แหละนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็
ไม่กินง่าย
สำหรับเพื่อนๆนะที่ชอบกันก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเกมฮอนเกมอะไรนะผมก็ไปแล้วแค่นี้แล้วบ๊ายบาย
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.